อะไร คาร์ลอส คาร์ลอสมาหาฟิวเหรอ ตัวฟิวก็ตบเอาหรอก ฮะ
ไปไม่ได้เลย
มาหาทุกวันเลยค่ะ
เอาสั้นพอป๋า
กลางคืนก็มา <laughs> อะ ไม่พูด ไม่ทัก
โอ้โหหยุด3 วัน เอาไป
คาร์ลอส
3 วัน บ้าน
ชอบมาหากาฟิลค่ะดูสิ กาฟิลก่อนเนาะ กาฟิล <laughs> ยิงหนีไปแล้ว น่า เจอกาฟิลตบ เจอกาฟิลตบเนาะ